สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ หนุ่มวิสุทธ์นะครับ master dealer โครงการซิมปันสุขหรือเมืองปันสุขเรานี่แหละครับเพื่อนๆวันนี้นะครับจะมาแนะนำเพื่อนๆ เกี่ยวกับการเคลมเหรียญ Yaktoken นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยเคลมเหรียญนะครับหรือว่าเพื่อนๆที่เคยเคลมแล้วนะครับระบบตอนนี้รีเซ็ตใหม่นะเพื่อนๆสามารถเข้ามาเคลมเหรียญได้ใหม่บางคนเข้ามาตกใจนะครับเหรียญหายไปไหนนะอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะเพื่อนๆ ก่อนอื่นไปหน้าแรกครับเสร็จแล้วเข้าระบบครับล็อกอินนะครับ แล้วก็ submit นะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆ staking ระบบเหรียญจะเซตเป็นศูนย์ทั้งหมดนะครับเพื่อนๆก็ วิธีง่ายๆนะครับในการเคลมเหรียญเพื่อนๆก็แค่ไปคลิกที่รูปคนครับ แตะครับ แล้วเพื่อนๆจะเห็นนะครับสัญลักษณ์เคลมนะ C I A นะครับ I M นะครับ C L A I M นะครับกดเลยครับของผมจะมีอยู่ประมาณ สี่พันห้าร้อย เหรียญเนาะ ถ้าเหรียญละบาทก็สนุกนะครับเพื่อนๆนะอ่ะผมพอพอเพื่อนๆมาหน้านี้ครับเพื่อนๆใส่ตัวเลขครับ ห้าพันสี่ร้อย นะครับ นะ ห้าพันสี่ร้อย เหรียญแล้วก็ subscriber ไปได้เลยนะครับ ปึ๊บ เห็นไหมฮะกลับมาแล้วนะครับผมนะไม่ได้หายไปไหนส่วนเพื่อนๆที่ทำกิจกรรมเติมเงินนะครับหนึ่งร้อยลุ้น หนึ่งพัน ไว้นะครับสำหรับเหรียญยักษ์นะครับก็ ไปที่นี่เหมือนเดิมครับเห็นไหมฮะตรงนี้จะเหรียญที่มีจะหายไปนะครับส่วนเพื่อนๆที่เคลมด้วยเบอร์โทรศัพท์นะครับก็ กดเคลมนะครับเสร็จปุ๊บมันจะให้เราเลือกครับระหว่างโทเค็นที่เราแนะนำเพื่อนมานะครับหรือว่าโทเค็น reward ที่เพื่อนๆสร้างกิจกรรมเติมเงินไว้นะครับเพื่อนๆก็แค่กด reward นะครับแล้วก็ใส่เบอร์โทรนะครับ นะครับใส่เบอร์โทรและรับ โอ ที พี นะครับแล้วก็กด submit นะครับมันก็จะเด้งเหรียญที่เพื่อนๆทำกิจกรรมไว้นะครับหนึ่งร้อยแลก หนึ่งพัน ซึ่งตอนนี้หมดกิจกรรมแล้วนะครับก็เอาไว้รอกิจกรรมคราวหน้าต่อไปเพราะว่าเหรียญเรายังแจกนะครับแจกไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีกำหนดทางบริษัทหยุดแจกนะครับก็ เป็นกิจกรรมดีๆครับที่เก็บเหรียญไว้นะครับเพื่อเอาไว้ละครับ ไว้เติมเงินนะครับไว้ซื้อของทำกิจกรรมกับรูปแบบของบริษัทท่านอาจจะมีเงินในนี้หลักหมื่นท่านอาจจะถอนมาใช้ก็ได้ถ้าเป็นเหรียญจริงๆที่ขึ้นมา ตามระบบตอนนี้ผมก็สะสมไว้ไม่เยอะครับเพื่อนๆนะสะสมไว้ไม่เยอะนะครับก็สะสมไว้ประมาณ สี่พันห้าร้อย นะครับถ้าเป็นเหรียญละบาทก็เออ ห้าพันสี่ร้อย นะสู้ผิดขออภัยนะ ห้าพันสี่ร้อย ถ้าเป็นเหรียญละบาทก็ ห้าพันสี่ร้อย บาทเชียวนะครับเพื่อนๆแจกฟรีครับกิจกรรมนี้สนใจ คลิกใต้ลิงก์นี้เลยนะครับมีลิงก์อยู่หรือสนใจนะครับติดต่อผู้ที่ส่งคลิปนี้ให้กับท่านนะครับแล้วก็เพื่อนๆคนไหนดูจบเข้าใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดเป็นกำลังใจให้พี่หนุ่มจะได้มี คลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆบ่อยๆสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาเคลมเหรียญยักษ์กันเยอะๆนะจ๊ะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม